เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TJz ด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Wuthering Waves อีกเช่นเคยแต่ว่าไม่มีไกด์ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะเห็นคอมเมนต์ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ครับพี่ครับพี่ปรับภาพยังไงครับผมว่าทำไมภาพถึงได้สวยจังอะไรประมาณนี้ทำไมสีมันสวยหรือว่าทำไมมันดูลื่นจังนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูที่สำคัญหลักๆกันเนี่ยมันจะมีอยู่2ข้อนะครับโดยอย่างแรกเลยเนี่ยเพื่อนๆครับผมใช้ NVIDIA Gamefilter นะครับผมซึ่งมันหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วมันก็จะมีอยู่3ค่าหลักๆที่ผมปรับนะครับนั่นคือ Color แล้วก็ Brightness Contrast แล้วก็ Detail นั่นเอง NVIDIA Gamefilter เนี่ยเพื่อนๆจะมีได้ไหมมันมีได้ครับถ้าเพื่อนๆใช้การ์ดจอของ NVIDIA นะทีนี้เมื่อเราคุยกันถึงเรื่อง NVIDIA Gamefilter เนี่ยผมก็จะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับระหว่างที่เราเปิดกับไม่ได้เปิดนะและอย่างที่2เนี่ยนั่นก็คือ lossless scaling นั่นเองนะครับผมโดยโปรแกรมนี้นะครับหน้าที่ของมันก็คือมันจะลวงตาเพื่อนๆนะครับมันจะสร้างเฟรมซ้อนขึ้นมานั่นเองนะครับผมโดยที่ตัวเกมเนี่ยค่า frame rate จะไม่ถูกดันขึ้นมาถึง120จริงๆเหมือนที่ตัวโปรแกรมเขาทำไว้แต่ว่าสายตาเพื่อนๆเนี่ยเวลาที่เห็นผ่านหน้าจอเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นอยู่ที่120 เฟรมนะครับคือถ้าพูดให้มันเข้าใจง่ายๆก็จะประมาณนี้เหมือนว่ามันหลอกตาเรานะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราบันทึกภาพนะครับด้วยโปรแกรม OBS Studio หรือว่าโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆอัดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นสายคอนเทนต์อย่างผมเนี่ยที่อัดคลิปแล้วลงไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้แค่60 เฟรมเท่าเดิมนะครับไม่สามารถได้120นะแต่ถ้าถามว่ามันมีข้อดีมากไหมในการที่เพื่อนๆใช้โปรแกรม Lossless ในการเล่นเกมมันดีแน่นอนครับผมเพราะว่าตัวเกม smooth มากๆซึ่งผมได้ซื้อโปรแกรมนี้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับผมนานมากเพราะว่าผมรับไม่ได้นะครับกับเกมนี้ที่ตอนแรกมันกระตุกมากๆเลยนะทีนี้ก่อนเราจะไปดูการเปรียบเทียบในการใช้ NVIDIA Gamefilter นะครับการตั้งค่าผมเนี่ยค่า Resolution เนี่ยผมจะตั้งไว้ที่ 2K นะส่วน Brightness เนี่ยผมจะตั้งไว้ที่ประมาณนี้ตรงกลางเสาอันนี้เลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ชอบภาพที่มันสว่างมากนะทีนี้ค่า frame rate นะครับผมจะตั้งไว้ที่ 60 เอาให้สุดเลยนะครับผม Shadow Quality ก็เป็น Ultra High นะ Special Effect ผม High High หมดทุกอย่าง แล้วก็อย่างอื่นก็เปิดหมดเลยนะครับ ผมจะปิด Motion Blur นะครับผมเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะมึนหัวนะ ถ้าเจอแบบคลื่นของ Motion Blur นะ DLSS นะครับ เมื่อกี้ผมได้ทดสอบการตั้งค่าภาพมันก็จะเปิดไว้ให้ผม auto นะ แต่ว่าผมปิดนะครับผมไม่เปิดนะ ที่เหลืออย่างอื่นก็เปิดหมดเลยนะครับผมยกเว้นอันนี้บูมผมปิดนะ เพราะว่ามันทำให้ภาพฟุ้งนะครับผมอ่ะทีนี้เพื่อนๆก็มาดูการเปรียบเทียบนะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าทางด้านซ้ายผมจะเปิด NVIDIA Gamefilter ไว้นะครับ ทางด้านขวาเนี่ยผมจะปิดไว้แล้วผมก็จะเทียบให้ดูแบบนี้เลย โดยภาพที่เพื่อนๆเห็นทั้งสองภาพนี้นะครับมีการตั้งค่าที่เหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่เท่ากันด้วยเวลา 15 นาฬิกาของเกมนี้นะครับผมก็ตั้งเทียบมาให้ดูนะ ต้องขอบอกได้เลยว่า NVIDIA Gamefilter เนี่ยช่วยให้เพื่อนๆมีภาพที่สวยยิ่งขึ้นมากๆเลยนะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆดูการเปรียบเทียบเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาดูการตั้งค่า NVIDIA Gamefilter ของผมนะโดยอันแรกเนี่ยผมจะใช้เป็น Color นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบธีมสีที่ผมใช้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคัดลอกได้เลยนะครับผมลองไปปรับดูได้เลยนะครับแล้วก็ Brightness กับ Contrast ผมก็จะปรับไว้ประมาณนี้นะแล้วก็ Detail ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าผมปิดบูมนะเพราะว่าผมไม่ชอบเพราะว่าถ้าเปิดเนี่ยมันจะฟุ้งมากๆแบบนี้นะผมก็ไม่ชอบนะครับผมชอบเข้มๆแบบนี้สีคมๆแบบนี้เลยนะครับทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยพี่ในเมื่อภาพมันสวยแล้วว่าเราอยากมีภาพที่มันลื่นนะเพราะว่าเกมนี้มันกระตุกมากๆกันนะครับมีวิธีไหนแนะนำบ้างนะครับผมมันน่าจะมีอยู่แค่วิธีเดียวนะตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือเพื่อนๆต้องเสียตังค์ครับผมไปซื้อโปรแกรมมานะโดยขั้นตอนแรกเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่ Steam นะครับผมโดยโปรแกรมนี้เนี่ยจะชื่อว่า Lossless Scaling นะเพื่อนๆก็ลองไป search ได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับนี่จาก 155 ตอนนี้เขาลดเหลืออยู่ 124 บาทนะครับผมก็ไม่แพงนะเป็นการลงทุนที่ผมมองว่าคุ้มค่านะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเวลาที่ไปเล่นเกมอื่นนะครับไอตัวโปรแกรมเนี้ยมันก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย gen ภาพให้ลื่นไหลนั่นเองนะครับผมเมื่อเพื่อนๆซื้อแล้วนะครับผมเราก็มาดูกันที่ตัวโปรแกรมนะให้เพื่อนๆสร้างใหม่โดยการ add นะครับผมนะเพื่อนๆก็จะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผมทีนี้เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วให้เพื่อนๆตั้งค่าตามผมได้เลยนะนั่นก็คือ scale mode เนี่ยให้เพื่อนๆตั้งเป็น auto นะครับทีนี้ scale tile นะครับตอนแรกอ่ะมันจะเป็น LS1 นะครับผมอันนี้นะผมก็ปิดไปนะครับผมเพราะว่าตัวการ์ดจอผมที่ผมใช้เนี่ยมันก็แรงพออยู่แล้วนะไม่ได้ซีเรียสเรื่องความคมชัดอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมีหลายโหมดให้เพื่อนๆเนี่ยมาลองเล่นดูได้นะครับผมเนี่ยมีอนิเมะ 4K ด้วยถามว่าต่างไหมก็ต่างอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆได้ลองเล่นนะทีนี้ค่าหลักของมันน่ะก็คือ frame generation นะครับผมนี่ให้เพื่อนๆมาโฟกัสตรงนี้นะโดยตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น off หรือว่าเป็น 1.1 เนี่ยให้เพื่อนๆมาโฟกัสตรงนี้นะครับโดยค่าเริ่มต้นที่ผมใช้อย่างตัวคลิปที่เพื่อนๆเห็นที่ผมทดสอบไปเนี่ยผมจะใช้เป็น 1.1 นะเพื่อนๆอาจจะเป็น 2.1 ก็ได้แต่ว่าภาพก็จะฉีกขาดมากๆเลยนะครับเวลาที่เพื่อนๆมีการหันเมาส์ไวๆเวลาที่เฟรมมัน gen ไม่ทันนะมันก็จะมีอัตราการฉีกขาดนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสมากก็ใช้ได้นะครับคือตัวเกมมันจะลื่นมากๆเลยนะทีนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยมาติ๊กที่ performance นะครับให้ on แล้วก็ keep cursor ให้ on นะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้ draw FPS นะครับผมให้เพื่อนๆเปิดไว้เพื่อที่ว่าเวลาที่เพื่อนๆเล่นเกมเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นหน้าต่างมันแสดงบอกนะครับว่าตอนนี้ตัวเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยมันได้ค่าเฟรมเท่าไหร่แล้วก็ไอตัวโปรแกรมเนี่ยมัน gen เท่าไหร่นะครับผมทีนี้เมื่อเพื่อนๆตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับวิธีใช้ก็คือให้เพื่อนๆกดสเกลเมื่อเพื่อนๆกดสเกลนะครับโปรแกรมจะทำการนับเวลาถอยหลังนะให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตัวเกมนะครับผมก่อนที่มันจะนับเหลือศูนย์นะแบบนี้ กดสเกล อ่ะทีนี้เราก็เข้ามาในหน้าเกมนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เห็นแล้วว่ามันลื่นมากๆนะเดี๋ยวผมจะใช้มือถือของผมเนี่ยถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่าตัว OBS เนี่ยมันอัดแล้วมันก็ไม่เห็นนะครับผมว่ามัน gen อยู่เท่าไหร่แล้วก็ frame rate พื้นฐานเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าให้ง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็อย่างที่ผมเปิดไว้เลยเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าค่าเฟรมเนี่ยมันอยู่ที่60นะครับทีนี้ถ้าถามว่ามันต่างมากไหมสำหรับผมในสายตาผมคือต่างครับต่างมาก คือดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เวลาที่วิ่งสำรวจเมืองหรือว่าไปสู้กับบอสนะครับ มันก็จะง่ายยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าเราหันไวๆภาพมันก็จะฉีกขาดนิดหนึ่งนะ ทีนี้เมื่อเราตั้งค่าโปรแกรมเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆทำความรู้จักกับโปรแกรมแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะพามาดูการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างการเปิด lossless scaling เนี่ยกับปิด lossless scaling โดยที่เราไม่ได้สู้หรือว่าเราแค่เดินสำรวจเมืองเนี่ยมันต่างกันมากไหมเท่าที่เพื่อนๆเห็นนะครับจากทางซ้ายเนี่ยผมเปิดนะ ทางขวาผมปิดเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับผมนะโปรแกรมที่อัดมานะ แต่ว่าตัวผมตอนเล่นนะครับผมมันต่างกันมากๆกันนะครับ ภาพนี่คือแบบคนละเรื่องกันเลยนะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยตอนที่ผมเปิดเนี่ยคือมัน smooth มากมันดูแล้วมันเพลินตามากๆเลยนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ทีนี้เราจะไปดูการต่อสู้นะครับ เปรียบเทียบระหว่างการต่อสู้นะครับผมว่าต่างกันไหมระหว่างเปิดกับปิด lossless scaling นะครับผมอ่ะลองดู เมื่อเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนสังเกตทางซ้าย เพื่อนๆจะเห็นอะไรบางอย่างอ่ะลองดูอีกทีนึง เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าการเปิด lossless scaling เนี่ยมันทำให้ตัวเกมเนี่ยหน่วงขึ้นนะครับผม หลังจากที่ตัวจินซีเนี่ยเขาใช้ Resonance Skill ไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันหน่วงนะครับผม มันจะเป็นความรู้สึกหนึ่งอย่างที่เราใช้โปรแกรมนี้ในการเล่นเกมมันจะหน่วงๆนิดหนึ่งนะครับผม แต่ว่าถามว่ามันเป็นอุปสรรคมากไหมในการเล่น ผมว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันน่าจะชินแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม ถ้าใครที่ลองโหลดมาแล้วแล้วก็มาลอง test ดูแล้วลองบอกความรู้สึกแล้วก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผม แต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าสู้จริงๆเนี่ยถ้าวิ่งจริงๆเนี่ยเปิดไหมเปิดครับผม แต่ที่ต่างกันจริงๆเนี่ยเราจะไปคุยกันที่หัวข้อสุดท้ายนะครับ ในหัวข้อสุดท้ายนะครับผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่อุปกรณ์ไม่แรงนะครับผมอย่างของผมเนี่ยก็จะใช้เป็น i5 12400F กับการ์ดจอ RTX 4070 Ti นะครับผมมันก็เพียงพอสำหรับเกมนี้ แต่ว่าเกมนี้มันไม่เพียงพอสำหรับผมนะ <laughs> ทำไมเขา gen แบบกราฟิกเกมมาได้แบบแย่จังในตอนแรกนะครับผมแต่เห็นว่าใน patch ล่าสุด 1.1 นี้เขาแก้มาให้นะครับผมนะเฟรมก็ไม่ค่อยตกแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ 60 เฟรมนะครับ ก็ถือว่าเขาก็ใส่ใจนะ <laughs> มาทีนี้มาส่วนสุดท้ายที่ผมแนะนำนะครับผม การปรับค่า resolution เนี่ยมาที่แค่ Full HD นะครับผม แล้วก็ใช้ frame rate อยู่ที่ 60 นะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งค่าได้ตามนี้เลยนะ ถามว่ามันต่างกันมากไหมกับปกติที่ผมใช้นะครับผมมันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับผม ถ้าดูด้วยตาเปล่าแบบไม่ได้มานั่งจับผิดกันจริง ๆ แบบนี้นะครับ ก็แทบสังเกตไม่เห็นเลยนะครับ ยิ่งเวลาที่เราต่อสู้นะครับ มันก็แทบไม่ต่างกันเลยนะครับผม แต่ให้เพื่อนๆเนี่ยปรับ graphic quality เนี่ยมาที่ low นะครับผมแล้วก็เป็น Full HD นะ ค่า frame rate เนี่ยก็ยืนพื้นไว้เลยครับผมอยู่ที่ 60 นะ ถ้าใครเปิด DLSS ได้ก็เปิดนะครับผมก็จะช่วยได้เยอะเลยนะ ทีนี้เพื่อนๆก็มาดูครับผมระหว่างภาพ 2K ที่เพื่อนๆเห็นในตอนแรกนะครับที่ 60 เฟรมกับภาพ Full HD ที่ 60 เฟรมกับการตั้งค่าแบบนี้นะครับว่ามันต่างกันมากไหมครับผม จากที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยโลโก้ผมเห็นนะตอนนี้นะครับผมมันแทบไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะสิ่งที่มันต่างกันได้ชัดเจนเลยก็คือความ smooth ที่มันเกิดขึ้นกับวิดีโอที่เราปรับคุณภาพให้มัน drop ลงมานะครับผมเพื่อนๆที่เห็นได้ว่าทางขวาเนี่ยที่ผมเป็นตั้งเป็น Full HD ไว้เนี่ยแล้วปรับคุณภาพแบบต่ำนิดนึงเนี่ยมันจะ smooth ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่าในสไตล์ผมนะว่าผมตั้งค่ายังไงบ้างแล้วก็ใช้โปรแกรมอะไรในการเล่นบ้างนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครมีข้อสงสัยเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับหรือว่าถ้าใครมีอะไรอยากแนะนำในการตั้งค่าภาพของเกมนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ